หลายคนก็ได้ยินข่าวของคุณแยมธมลพรรณ์แล้วนะครับ ที่เป็นดาราเก่าท่านหนึ่งนะครับ ที่มีความรวยแบบอภิมหาจะรวยเลย รถหรูนี่เป็นสิบสิบคันน่ะ ซึ่งเมื่อ2-3วันที่ผ่านมานะครับ เธอก็ได้โดนตำรวจจับนะครับ ในข้อหาฟอกเงิน ในข้อหาเปิดเว็บพนันต่างๆนานานะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคุยเรื่องรายละเอียดข่าวตรงนี้นะครับ ประเด็นก็คือผมอ่ะกลับรู้สึกสงสาร แต่ผมไม่ได้สงสารเธอนะ ผมสงสารคนอื่นๆนะคนอื่นๆยังไง คือถ้าเราลองดูดีๆเนี่ย คุณแยมธมลพรรณ์เนี่ยแกมีรายได้แบบโคตรพ่อโคตรแม่เยอะอะคำถามคือทำไมสรรพากรไม่ไปเยี่ยมเยียนบ้าง คือผมงงแค่ว่า คือตามที่ข่าวออกมานะ คือคุณแยมเนี่ยเขาก็ยื่นภาษีนะครับ แต่ไม่ได้ยื่นตามจริง คือรายได้ที่เข้ามาจริงๆไม่ได้ยื่นทั้งหมด นั่นแหละ พอไม่ได้ทั้งหมดปุ๊บ ผมก็เลยงงว่า เขาก็โชว์รวยออกจะเยอะจะแยะ ทำไมสรรพากรไม่ไปหาคุณแยมบ้าง ทำไมไปหาแต่ใครอะไปหาแต่คุณป้าคนหนึ่งที่มีลูกพิการออกมาขายของเลี้ยงชีพ เลี้ยงตัวเอง เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ย กลับไปหานักศึกษาที่เพิ่งจบที่กำลังสร้างตัวเนี่ย คือผมงงตรงเนี้ย คือแบบคนที่อย่างเงี้ยน่าจะไปหาทีนึงเนี่ย โอ้โห มึงได้เป็นพันล้านเอาดิ แล้วมันไม่ใช่ได้แค่ในส่วนของสรรพากรไง มันได้ตั้งหลายส่วนเลย คือผมคิดว่าไปหาบ้างเถอะครับ ไอ้คนพวกเนี้ย ผมเชื่อว่าในประเทศไทยอ่ะมีเยอะ เนี่ยไอ้พวกที่มีรายได้สีเทาๆดำๆเนี่ย คุณจะเก็บภาษีได้อีกเยอะเลย คือคนที่เพิ่งก่อร่างสร้างตัวอย่างคนใน TikTok อย่างเงี้ยที่เพิ่งมาขายเนี่ยเขาทำผิดบ้างก็หลับหูหลับตาไปปล่อยไป คุณอย่ามา fix อะไรกับคนที่เพิ่งกำลังก่อสร้างเขาเรียกอะไรก่อร่างสร้างตัวเลย คุณไป fix กับนู่นนะพวกสีเทาๆตัวใหญ่ๆนู่น เอาให้เต็มที่เลยนะ ใครเห็นด้วยบ้างนะ คือผมรู้สึกว่า ไปจับหรือจะไปตรวจทีเนี่ย เอาให้มันหนักๆเลยกับพวกสีเทาๆเนี่ยพวกอย่างขาวๆอย่างเราๆมาทำอย่างเงี้ยผิดบ้างนิดหน่อยก็ปล่อยไปเถอะ จิ๊บๆจ้อยๆนะ ว่าไง คอมเมนต์ไว้กันได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ